ทุกคนครับ ผมมีเรื่องมาชี้แจงครับผม พอดีว่าสตอรี่ที่ผมลงไปวันนี้นะ ค่อนข้างเป็นปัญหาชีวิต ในวันนี้อย่างมาก ก็คือไม่รู้จะเริ่มจะอธิบายตรงไหนก่อน คือ คือหนึ่งเลยนะครับ ช่วงนี้ผมว่างมาก ก็ไม่ว่างมากหรอก คือ คือในหนึ่งวันที่มันว่างหรือใดๆก็จะมีความ นั่งเล่น ไม่ได้แบบนั่งดูคลิป TikTok แล้วมันเพลินมาก เพลินจริง ก็จะเผลอไปกด follow ชาวบ้านมั่วไปหมด ก็จะโดนเตือนอยู่หลายๆครั้ง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมันมีหลายๆครั้งที่ผมอยากดูคลิปตลก ไม่ใช่อยากดู ดูแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันตลก อยากแชร์ไปหน้าฟีด โอเค ไม่มีใครฟัง ไม่เล่าแล้ว เล่าต่อดีกว่า ถึงไงแล้ววะ อยากแชร์ออกไปในสตอรี่ แต่คือพอจะแชร์ในแอปเนี้ย แล้วมันจะมี มีคำว่า TikTok ขึ้น มันก็จะมีความรู้สึกเขินๆ ก็เลยหยุดมือที่จะแชร์อยู่หลายครั้ง จนวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันปั่นดีไอคลิปนั้นน่ะก็เลยอยากแชร์ ก็เลยแชร์แต่ ตัด ตัดโลโก้แอปออกเพราะมันมันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนว่างไม่มีอะไรทำอ่ะเล่นเล่นแอปเนี่ย แล้วก็ เอาชื่อคนทำคลิปออกมันก็เลยกลายเป็นว่า หลายๆคนน่ะคิดว่าผมไปเจอ ซึ่ง ซึ่งผมไม่ได้ดูใน Twitter นะคือแบบคนรู้จักหรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยทักมาแซวไม่ใช่ทักมาแซวทักมาถามว่า แล้วมึงทำยังไงต่อเฮ้ยปั่นว่ะนู่นนี่นั่นแบบมึงเจอผมก็บอกคือผมขี้เกียจมานั่งอธิบายผมก็เลยทำ story ถัดไปว่า ทางนู้นน่ะ มันคือดูดมาลง เออมันก็ตอบปัญหาตรงนั้นไป นั่นแหละหมดแล้ว จนเมื่อกี้ครับเรื่องพีคเกิดขึ้น หนักที่สุดในบรรดาคนที่ทักผมมาแล้ว ก็คือสายตรงมาเลย ซึ่งก็คือ แม่ผมเองครับ แม่ผมโทรมา ด้วยด้วยเสียงที่ ออกไปทางจริงจังนิดนึงเหมือนตื่นตระหนกตกใจ ผมก็งงว่า กู ทำอะไรผิดเปล่าวะ รู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนจะงานเข้ายังไงไม่รู้ ก็อ่ะก็ลองฟังก่อนแบบเฮ้ย ว่าไงมะมีอะไร เขาก็เกริ่นก่อนเกริ่นเพื่อให้เรื่องมันซอฟต์ก่อน ผมก็อืมอืม สักพักหนึ่งเขาก็เข้ามาที่ story ในใจผมก็แบบว่าเอาอีกแล้วเหรอสตอสตออะไรอะ ทุ story นี้มันหลอกหลอนกูอีกแล้วเหรอวะผมทำอะไรผิดวะก็แค่แชร์อะไรที่มันตลกตลก มาผมก็เลย อันนี้มาฉีกเลยพีคกว่าชาวบ้านเขาเลย คนอื่นแบบอุ้ยมึงทำยังไงอันนี้ โทรมาด้วยน้ำเสียงบอกว่า ลูก ไปต่อว่าพนักงานเหรอผมก็ ฮะ ผมไปต่อว่าพนักงาน เหรอผมก็งงว่าเดี๋ยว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  ผมต่อว่าพนักงานยังไงวะ เขาก็บอกว่าเอาก็ลูก ลูกไปพิมพ์ว่า เบื่อวะ ไอ้นุช แล้วก็แต่ว่าลูกพิมพ์หัวเราะให้มันดูเบาผมก็ โอ๊ยผม ผมไปด่าไอ้นุชว่ะ ผมก็เลยบอกว่าโอ๊ยหมา ไม่ได้ไปว่าใคร มา มาก็เลยบอกว่า เอ้า มาก็เข้าใจว่า น้องพนักงานในคลิปอะ เขียนตะกร้ามาแล้วแบบมาชนโต๊ะน้ำหกใส่ลูกก็เลยไปบ่น ผมก็ หนึ่งเลยนะ ไอสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตะกร้าไง มันคือหุ่นยนต์เก็ตปะ พวกกบาลเนาะ ไอสิ่งนั้นมันคือหุ่นยนต์ไง หนึ่งคือหุ่นยนต์มันผิดพลาด เลยนะ สอง ม้าผมไม่เก็ตคำว่าไอ้นุชว่ะ ไอ้ผมก็บอกว่าไอ้นุชมันคือมนุษย์ ไง ผมอะจะไปด่าพนักงานได้ไงวะ แล้วผมจะไปรู้ชื่อเขาได้ยังไงว่าเขาชื่อไอ้นุชวะ ผมก็เลยแบบม้ามันคือหุ่นยนต์ที่แบบ คำนวณผิดพลาดแหละ แล้วก็เลยทำแก้วน้ำหก เออ ก็จบ แล้วนี่ก็บอกว่า แล้วทำไมสตอรี่ถัดไปไม่ดูว่าก็ดูดมา จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่า อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้วไปแบบโวยวายใส่พนักงาน ที่ผลักตะกร้าแล้วทำ <laughs> ตะกร้าวะ โอ้ ผมปวดกระบาลมาก คือ คือไอ้สิ่งนี้มันมันตอแยผมทั้งวันมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่า ตอนแรกก็ว่าจะลบแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดลบไปเขาก็จะมองว่า ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแล้วก็ช่างช่างมัน มันก็ยังตลกดี ในบรรดาคนที่ทักมาเนี่ย อันนี้โทรมาเลย หนักสุดละ ผม ผมปวดกระบาลเนาะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะ <sighs> นั่นแหละ หมดละ ไม่มีอะไรจะพูดละ มีแค่นั้นแหละ วันนี้ขอเสนอคำว่าไอ้นุชนะครับ อืมหมดละหมดละ ถือว่า มีมีมีคนบอกว่า ผมติดค้างไลฟ์อยู่ ก็เลย มาแก้วันนี้นะครับ ไว้เจอกัน เขาจะมาเจอกูได้ไง ครับไปละบ๊ายบาย คือการมาแต่ละครั้งก็ควรมีเรื่องเล่าไงถ้าให้ผมมานั่งแล้วก็งงว่า ทำอะไรก็เท่านั้นไปละ เล่นเกมดีกว่า บาย